นะพรรคเพื่อไทยก็พูดไปชัดเจนว่าในการแก้รัฐธรรมนูญ จะไม่ให้แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง มันก็เป็นตามพรรคอ่ะมันไม่เป็นตามผมใช่ไหมฮะ
ครับถ้า
แต่ว่าถามผมถามว่าแล้วผมมีความเห็นยังไง ผมก็ยังเห็น ว่า อย่างที่เมื่อกี้พูดไปและในสภาผมก็พูดไปแล้วว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะ มันถูกกำหนดให้มีความยากเป็นพิเศษ นอกจากทำประชามติก็ ในตอนท้ายแล้วหรือเดี๋ยวนี้มันจะต้องทำก่อนด้วยซ้ำต้องได้เสียงสวไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่คน หนึ่งในหนึ่งในสามของเขา ซึ่งนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ ทางพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่าเอ้ยถ้าไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว แล้วสวไม่ร่วมด้วย มันก็ก็มีเหตุผลอยู่ แต่ขณะเดียวกัน ถ้า ออกมาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วย ก็แก้ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นการลงประชามติการแก้รัฐธรรมนูญจะต้องกำหนดสาระอะไรอย่างไรสสรจะมาจากไหน นะ เป็นเรื่องที่ยังต้องหารือกันผมยังอยากเห็นรัฐบาลนะ พรรคฝ่ายค้าน หารือกันในเรื่องนี้แบบ มีโจทย์ร่วมกันว่าทำยังไงจึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้ แล้วมันไปพอดีลงตัวตรงไหนก็ก็ว่ากันโดยที่ผมพูดแบบนี้ก็หมายความว่า อย่าเพิ่งไปสรุปว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้เพราะเพราะมันไม่เหมือนกฎหมายการออกกฎหมายทั่วไปถ้าคุณออกกฎหมายทั่วไปคุณพูดได้คุณเสียงข้างมากเนี่ยสามารถพูดได้ว่า
ครับ
ฉันจะเอาอย่างนี้ นะ แต่ว่าพอเป็นรัฐธรรมนูญปั๊บ ถ้าฝ่ายค้านเขาไม่เอาด้วยล่ะกลับกลับกันถ้าฝ่ายค้านบอกว่าต้องแบบนี้แบบนี้เท่านั้น ก็ก็เจอปัญหาอีกแบบหนึ่งนะ เรา มันมันเป็นช่วงเวลาที่ ทุกฝ่ายต้องมาหันหน้า คุยกัน ด้วยโจทย์ร่วมกันอย่างหนึ่งคือแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ได้ยังไง
ครับ
ไม่งั้นนะไม่งั้นนึกภาพลงประชามติเร็วไปมีปัญหาอีก ลงประชามติไปในสาระที่ มีจุดอ่อนไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง และกฎหมายประชามติที่ให้ผู้มาใช้สิทธิ์เกินครึ่งหนึ่ง ถ้ามันตกนะร่างนั้นเนื้อหายังไงก็แล้วแต่ ประชาชนทั่วไปและโดยเฉพาะคนไม่เห็นด้วยเขาจะไปสรุปเขาไม่ได้บอกว่าตกเพราะเนื้อหานี้เขาจะบอกว่า
ครับ
ประชาชนไทยไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
คราวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยคือมันจะเป็นวิกฤตเป็นเป็นเป็นวิกฤตที่ไม่มีทางออกไปยาวนานและประเทศไทยจะล้าหลังไปยาวนานมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนนี้ ขั้นตอนนี้คือ ต้องมาช่วยกันคิดว่า มันจะหาทางออกยังไงโดยที่ผมก็พูดแบบ ไม่ไม่ต้องการจะเข้าข้างรัฐบาลนะก็คือพูดเพื่อจะบอกว่า รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยก็มี พันธกิจ กับประชาชน
ค่ะ
นะมีพันธะอยู่กับประชาชนสัญญากับประชาชนว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ โดยให้มีสสรและร่างใหม่จะบอกจำกัดบางหมวดก็ตามนั่นแหละแต่ มีเรื่องสัญญาไว้ว่าจะแก้ให้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะโอเค
ก็ดีที่สุดคือ หาทางหาจุดร่วมให้ได้นะเพื่อให้แก้รัฐธรรมนูญให้ได้